สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ชาว Thai Cute Girl นะคะบีบีค่ะ
ค่ะ นุกนิกค่ะ
วันนี้
วันนี้ เรามาทำอะไรคะ
วันนี้ทำไมต้องใส่สีแดง
เออวันนี้นะคะเป็นวัน สิบสี่ กุมภาตรุษจีนหรือเปล่าไม่ใช่
ค่ะ แซยิก ไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่นะคะ วันนี้เป็น่วัน สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์อ่าวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องวางเอ่อเรื่องราวความรักนะคะ
วันแห่งความรัก
ของเราสองคนกุ๊กกิ๊กให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ
ค่ะ ติดตามได้เลยนะคะว่าความรักของเราสองคนเป็นอย่างไร
อ่าสองคนนี้มีความรักครั้งแรกเมื่ออายุเท่าไหร่กันเอ่ย
ครั้งแรกเหรอคะ โอ๊ยฉันจำไม่ได้เหรอเธอ
โอ้ ยมันนานขนาดนั้น
ครั้งแรก เอาล่าสุดได้ไหมอ่ะ
เอา
เอา
ล่าสุดก็เมื่อปีที่แล้วค่ะ
ล่าสุดละกัน อื มของนกเองก็ประมาณอายุสิบสี่หรือเปล่าเพราะว่าคบกันนานแล้วก็คนแรกก็สิบสี่อายุสิบสี่ค่ะประมาณนี้อืม
อื ม
แล้วในวันวาเลนไทน์สาวๆคาดหวังจะได้อะไรจากแฟนบ้างไหมเอ่ย
แน่นอนนะทุกคนคาดหวังอยู่แล้วอ่ะเห็นเขาถือกัน
ไม่ใช่อยากได้แค่ช็อกโกแลตนะคะ
เออ
อยากได้ อยากได้อะไรที่พิเศษกว่าช็อกโกแลตแบบว่าไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงมีกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ป่ะ อ่านิดนึงค่ะ
แอะแอะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
<laughs> กิจกรรมร่วมกันโอเคสำหรับนุกก็คงเป็นคนที่ชอบดอกไม้เนาะใครซื้อดอกไม้ให้นี่เซอร์ไพรส์มากรักตายเลย
อื ม
อารมณ์แอบชอบแอบรักแล้วพอถึงวันวาเลนไทน์จริงๆปุ๊บฮะเขาเอาดอกไม้ไปให้คนอื่นอารมณ์นั้นจะรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
<laughs> เหวอเลยเนาะ
ก็เสียใจนะแต่
เสียใจเหวอเลยอะ
ฉันไม่สนจ้ะฉันสวยฉันก็หาใหม่
หาใหม่เลยใช่ไหม
อืม
นี่คงนั่งทำใจอีกพักหนึ่งเลยเวอร์อะเล็งมาตั้งนานแล้วคนอื่นฉกไปกินอะไรอย่างนี้
อย่าไปเสียอย่าไปเสียใจ อืม
<laughs> ค่ะ
อ่ะสำหรับสถานที่ที่ประทับใจเหตุการณ์ประทับใจที่อยากไปในวันวาเลนไทน์มีอะไรกันบ้าง
อย่างบีบีอยากไปไหนคะหวังอะไรไว้
ฉันชอบที่สลัวสลัว
สลัวสลัวมืดมืด
อาจจะเป็นใต้แสงเทียนอะไรเงี
อ๋อส้ร้างความ
ย ใช
โรแมนติกนิด่นึงใช่ไหมคะ
อืมอาจจะไปกินข้าวริมหาดจุดเทียน
โอ้คลาสสิกมากเอ้ย
ปูเสื่อ เอ้ ย
ดีหมดยกเว้นปูเสือนะคะสำหรับนุกก็คงจะเป็นอ่ากินข้าวตามร้านอาหารฟังเพลงเบาๆชิลๆเนาะแล้วก็แค่อยู่กันสองคนก็โอเคแล้วค่ะ
อืมไม่ต้องการบุคคลที่สาม
ใช่แล้ว
ค่ะ
ของขวัญที่ถือว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดในวันวาเลนไทน์คือ
<laughs> ของขวัญเหรอบีบีว่าไง
จริง จริงๆก็เซอร์ไพรส์กันตลอดเวลานะ
ใช่ไหมอุ้ยมันมีเรื่องตื่นเต้นตลอดเวลาเออคู่นี้น่ารักจริง
อืม ใช่ก็เลยแบบว่าก็วันวาเลนไทน์ก็ไม่ค่อยอยากจะอยากได้อะไรที่เซอร์ไพรส์เพราะว่าเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
ๆเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาสำหรับหนูก็อย่างที่บอกเป็นคนชอบดอกไม้ค่ะก็ถ้าคือเห็นเขาถือกันถ้าเราไม่ได้มันก็จะรู้สึกแปลกๆต้องได้สักช่อหนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
เราอยากฝากความรักอะไรดีๆไปให้ชาวไทยคิวเกิร์ลบ้างครับ
ความรักดีๆตอนนี้นะคะก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรักกันนะเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยก็มีปัญหาเข้ามาเยอะมากถ้าทุกคนรักกันนะคะช่วยเหลือกันนะทุกอย่างมันก็จะดีเองเนาะ
ค่ะสำหรับวันวาเลนไทน์นี้นะคะก็อยากให้ทุกคนมีสิ่งดีๆให้กันนะคะดูแลซึ่งกันและกันไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะขอให้ดูแลกันไปตลอดค่ะ
ค่ะ ใช่ ทุกๆวัน ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะขอฝากผลงานของเราสองคนนะคะติดตามกันได้นะคะที่เว็บ Thai Cute Girl นะคะ ดับเบิลยู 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 Thai Cute Girl เลยนะคะเพื่อนๆเข้าไปติดตามกันได้
อืมตามที่อยู่ด้านล่างนี้อ๋อไม่ใช
เออไม่ใช่ค่ะ <laughs> ก็เข้าไปติดตามกันได้เลยนะคะสองสองคนนะคะแล้วก็จะมีพริตตี้คนอื่นๆใครที่ติดตามอยู่ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะที่วันนี้ให้พวกเราสองคนนะคะได้มาอ่าบรรยายความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็
่ ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ